รีวิวการเดินทางโดยรถส่วนตัว รถลาว จากหนองคายไปจังหวัดเลย
บ้านเฮือนคือกันกับฝั่งลาวเป๊ะเลย
เราไปเชียงคานจังหวัดเลยเราไป
อันเดียวอ้อยต้อย
ทางที่มันขึ้นภูไปปานทางภาคเหนือของลาวเลยเดะ
รูปแบบทรงเรือน
อันนี้ถ่ายมาส่วนเล็กน้อยมาให้เบิ่งว่า
นี่เป็นเรือนตอกเมื่อกี้กาย
ถนนหนทางเป็นแนวใด สภาพดิน
เรือนถอกตารางก็มี
เรือนเขาเจ้าเป็นแนวใด
มีกองกะลาง
ขึ้นภูไปแล้วถ่ายบ่ได้เลย วินหัว ทางคดโค้งโง้เงี้ยว ทบศอกก็มีบางบ่อนนะ สาเหตุที่เลือกไปทางนี้เพราะว่าอยากรู้เส้นทางทั้งสองเบื้อง ตอนไปเราจะมาทางที่มันขึ้นภูเนาะ ส่วนขากลับเราจะไปทางเลียบแคมป์ของ อยากรู้ทั้งสองเส้นทางว่ามันเป็นแนวใด เราก็เลยเลือกมาทางนี้ และทางก็สะดวกสบายเลย ทางเลียบทางดีทางงามเลยแหละ รถก็เที่ยวหลายอยู่ แต่ว่ามันจะมีรถน้อยบางช่วงที่ว่าขึ้นเทิงภูไปพู้น แต่เราขี่รถไปนี่ก็ขี่สะดวกสบาย หนทางดี และแล้ว
ถนนคน
เราก็มาฮอดถนนคนเดินเชียงคาน
เดิน ได้
เราออกจากหนองคายประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ตอนเว็น เขาเจ้ายังบ่ทันเปิดร้าน
เราฮอดเชียงคานก็ประมาณ
ยังสวย
เกือบสามโมงเลย สอง สองโมงสี่สิบห้านี่แหละ เกือบสามโมง ใช้ระยะเวลาเดินทางก็สามชั่วโมงกว่า เรามาฮอดถนนคนเดินเชียงคาน
มันก็มีธงให้
มันยังเว็นอยู่เนาะ
ลาว
ยังตอนสวยอยู่เขาเจ้าก็ยังบ่ทันเริ่มมาเปิดร้านกันหมดเทื่อ
อยู่เรือ
จะมีบางร้านที่ว่าเขาเจ้าขายเสื้อผ้าของที่ระลึกของสัญลักษณ์จังหวัดเพิ่น ของเชียงคานนี่แหละ เปิดอยู่
ฟองกระโปรง
ส่วนบูธอาหารแม่นตอนแลงเขาเจ้าเริ่มมาขายแม่นหกโมงแลง
กระโปรงก็มี
จะมีคนมาตั้งโต๊ะตั้งร้านขายของกินสารพัด และมีบักหลายหลายของกิน ถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะมารีวิวแยกเรื่องถนนคนเดินที่ว่าเขาเจ้าขายของอยู่ของกินนะ ของกินเครื่องดื่มคือหลายแรง
กลางคืนเราสิย่างเลาะแถวนี้
และถนนคนเดินเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็น
ไอ้แนวกินนะ
เรือน
ว่างเดะ
ไม้เนาะ เรือนไม้คือยุคสมัยแต่กี้แหละ ทั้งสองฟากทางเลย แล้วเรือนส่วนหลายจะเปิดเป็นสถานที่พัก เป็นเรือนพักให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพัก เวลาเขาเจ้ามาเที่ยวเชียงคาน
ใส่วิกเตอร์เจ้าเห็นอยู่ไส
อันนี้มันห้อมถนนคนเดินเลย ก็จะมีรูปแต้มอิหยังต่างๆแหละ เพื่อเป็นจุดถ่ายรูปให้แก่นักท่องเที่ยว ส่วนหลายเพิ่นจะแต้มสัญลักษณ์กันนะ
ยังบ่ฮอดอีกหวะ
ผีตาโขนก็อยู่เชียงคานนะ ถ้าผู้ใดเคยไปจะเห็นว่าสัญลักษณ์หลายแรงผีตาโขนนะ อันนี้มันเส้นถนนคนเดินเลยเด้อ เราจะเข้าที่พักก่อน หลังจากเข้าที่พักแล้วเราจะไปย่างเลาะเส้นแคมป์ของเนาะ แคมป์คาน แคมป์น้ำของ แคมป์คานหรือแคมป์ของก็บ่แน่ใจแล้วนี่
ยัง
ແຕ່ມັນເປັນເສັ້ນແຄມນ້ຳທີ່ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວມັກໄປຍ່າງເລາະຫຼິ້ນຕອນຄ້າຍແລງ ເບິ່ງຕາເວັນ ຕົກດິນ ນະ
ເຮົາ ກຳລັງ ຊອກຫາ
ຕອນນີ້ແມ່ນເຮົາ ກຳລັງ
ບ່ອນພັກ ເຮົາຈອງໄວ້
ຍ່າງໄປບ່ອນພັກທີ່ເຮົາຈອງໄວ້ເນາະ ເພິ່ນຈະມີບ່ອນຈອດລົດ ເປັນ ເດີ່ນວັດ
ຢູ່ເບື້ອງນີ້ ຕິ ເບື້ອງຊ້າຍມື
ອ່າ ແລ້ວແຕ່ເຮົາຈະ ແລ້ວແຕ່ສັດທາເຮົາວ່າຈະຈ່າຍເທົ່າໃດ ຈະຈອດ ລົດຄ້າງຄືນຫັ້ນນະ ເດ ເຫັນເລີ່ມມີຂາຍໝາກໄມ້ລະ ໝາກຂາມ ຈັງ ຈັງຫວັດເລີຍເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍຈອດລົດໄວ້ຫັ້ນ ແລ້ວເຮົາກໍຍ່າງມາ ເຮົາກໍເປ້ເອົາຜູ້ລະ ເປ້ມາ ບໍ່ ໄດ້ເອົາເຄື່ອງມາຫຼາຍ ເພາະວ່າຮູ້ວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ຍ່າງມາສະຖານທີ່ພັກເດ
ค่ะ อ้าววิกเตอร์ ອ້າ ເຫັນ ແລ້ວ
ຂະໜາດວ່າເຮົາ ພັກຢູ່ຖະໜົນຄົນເດີນເດນີ້ ເດ ແລ້ວແລ້ວ ເຮົາກໍມາ ຮອດ
ບ້ານ ພັกยายหน่วย
ມື້ນີ້ເຮົາພາກັນຈອງໄວ້ຢູ່ທີ່ບ້ານພັກ ຍາຍໜ່ວຍ
ຮອດ ແລ້ວ
ມາຮອດແລ້ວ ກໍທຳການເຊັກອິນ
ຮອດແລ້ວ ຮອດ ບ້ານພັກ ยายหน่วยแล้ว
ເຊັກອິນແລ້ວ ແລ ້ວ ເຮົາກໍຈະເອົາກະແຈນຳ ເຈົ້າຂອງ ບ້ານພັກ ເພິ່ນ
ทางเข้าด้านข้างครับเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
ແລ້ວ ເຮົາກໍຈະ ຂຶ້ນໄປຫ້ອງພັກຂອງເຮົາ ບ້ານພັກນີ້ສະອາດດີເດ ເປັນຕາໄປພັກເດີ້ ຜູ້ໃດໄປ ຊຽງຄານ ນະ
อ๋อโดยขอบใจ ຊັ້ນ ສອງ ຫ້ອງສອງສູນໜຶ່ງ
ເປັນເຮືອນໄມ້ ແຕ່ວ່າເຮືອນໄມ້ທີ່ສະອາດນະ
ຊັ້ນສອງ ຫ້ອງສອງສູນ ໜຶ່ງ
ກ່ອນຈະຂຶ້ນ ໄປບ່ອນພັກເພິ່ນກໍໃຫ້ປົດ ເກີບ ກ່ອນ
ຢູ່ເນາະ ຍາ ຊື່ມັນວິວ
ປົດເກີບໄວ້ ອ່າ ແຖວຄັນໄດນັ້ນແຫຼະ ມື້ນີ້ເຮົາຈອງເປັນຫ້ອງຄອບຄົວ ຫ້ອງສອງຕຽງໃຫຍ່ ເພາະເຮົາມາກັນຫ້າຄົນ ພໍ່ແມ່ລູກ ກຳລັງເຂົ້າໄປຫ້ອງພັກເຮົາ ຈະສັງເກດວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາເຄື່ອງມາຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຈະມາພັກແຕ່ຄືນດຽວ ເຮົາກໍເລີຍເອົາຜູ້ລະເປ້ ແລ້ວເຮົາກໍມາເຖິງຫ້ອງເຮົາແລ້ວ
ຊັ້ນເທິງ ກໍມີ ໄປ ເຂົ້າໄປ
ຫ້ອງສອງສູນໜຶ່ງ
ยายหน่วยเข้าไป
ໝົດບ້ານພັກນີ້ມີຫ້ອງຄອບຄົວຫ້ອງດຽວນີ້ເດີ້ ຫ້ອງສອງສູນໜຶ່ງ ເປັນຫ້ອງໃຫຍ່ ຫ້ອງສອງຕຽງໃຫຍ່ ສະດວກສະບາຍເລີຍແຫຼະ ສຳລັບ
ເຢ ້ ເຮົາຮອດ ບ່ອນພັກ ເຮົາແລ
ໃຜທີ່ ມີລູກ ສອງສາມຄົນຄືເຮົາ ເນາະ
້ ວ
ລູກກໍເໝົາຕຽງໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ກໍຕຽງໜຶ່ງແລ້ວແຫຼະ ນອນກໍສະບາຍ ແຕ່ວ່າ ອ່າ ທີ່ພັກຢູ່ນີ້ນະ ເພິ່ນຈະບໍ່ມີປະເພດເຄື່ອງໃຊ້ຫ້ອງນ້ຳແບບໄມ້ຖູແຂ້ວອີ່ຫຍັງໃຫ້ເດີ້ ຕ້ອງໄດ້ຖືມາເອງ ຕູ້ເຢັນກໍບໍ່ມີເດີ້ ມີ ເພິ່ນຈະມີແຕ່ນ້ຳດື່ມໃຫ້ ອັນນີ້ຈະ ເປັນຫ້ອງ ໂຖງ ຊັ້ນສອງ ຕໍ່ໜ້າ ຫ້ອງພັກ ເຮົາ
ຮອດ ບ່ອນ ພັກເຮົາ ແລ້ວ ບ້ານ ພັກยายหน่วย
ອອກມາທາງ ໜ້າ
ອັນ ນີ້ເປັນວິວ ທາງໜ້າບ້ານ ພັກເຮົາ
ກໍຈະເປັນ ລະບຽງ ທີ່ເຮົາສາມາດມາຢືນເບິ່ງວິວ ຫຼືວ່າ ເບິ່ງຖະໜົນຄົນເດີນໃນຍາມຄ່ຳຄືນ ຫຼືວ່າຍາມເຊົ້າໄດ້ ເພາະວ່າຕອນບ່າຍໆເຮົາກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້ດອກ ມັນຢາກຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາກໍເລີຍຍ່າງມາລະບຽງທາງຫຼັງ ເພິ່ນຈະມີລະບຽງທາງໜ້າແລ້ວກໍທາງຫຼັງ ທາງຫຼັງ ລະບຽງທາງຫຼັງຄືດີແຮງ
ກາງ ຖະໜົນ
ເພາະວ່າເຮົາຈະເຫັນວິວແມ່ນ້ຳຂອງ ແລະກໍເຫັນຝັ່ງລາວຂອງ ເຮົາ
น้ำโขง
ນີ້ກໍຄືນ້ຳຂອງແລະ ກົງ ແລະກົງກັນຂ້າມກັບລະບຽງຫ້ອງເຮົາກໍຈະແມ່ນຝັ່ງລາວ ກໍຄືຊະນະຄາມ
อ่า
ຄົນທີ່ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ ຢາກເອົາລົດຂ້າມມາຝັ່ງໄທທາງໜອງຄາຍ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະໄປຊະນະຄາມ ແລ້ວກໍຈອດລົດໄວ້ທີ່ຊະນະຄາມ ດ່ານຊະນະຄາມ ແລ້ວກໍຂີ່ເຮືອຂ້າມມາ ຂີ່ເຮືອຂ້າມມາກໍມາເຈີກັບຖະໜົນຄົນເດີນຊຽງຄານ ເລີຍ
ຝັ່ງລາວ ເຮົາ ໂອ້ ເຮົາພັກຢູ່ໃກ້ຈຸດ ຊົມວິວ ເລີຍເດະນີ້
ກໍບໍ່ໄດ້ ຈ້າງລົດໄປ ຕໍ່ ກໍພຽງແຕ່
ຢູ່ຫັ້ນກໍເປັນຈຸດ ຊົມວິວ ເບິ່ງ ພະອາທິດ ຕົກ
ຍ່າງ ຊິວໆໄປ ຫາ ບ່ອນພັກຂອງ ຕົວເອງ ເພາະວ່າ
ຍາມ ແລງ
ມັນບໍ່ໄດ້ໄກ ປະມານໜຶ່ງຫາສອງກິໂລແມັດນີ້ແຫຼະ ຖະໜົນຄົນເດີນຊຽງຄານນະ. ຫຼັງຈາກເຮົາເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງໄວ້ແລ້ວ ເຮົາກໍພາກັນລົງມາຍ່າງເສັ້ນແຄມຂອງ ເພາະວ່າເບື້ອງນີ້ຫັ້ນຕາເວັນມັນຈະບໍ່ສ່ອງ ຈະຍ່າງແບບສະບາຍບໍ່ຮ້ອນ. ທີ່ຈິງມີລົດຖີບຂີ່ໄດ້ ແຕ່ແບບວ່າຢ້ານອັນທາງມັນແຄບ ມັນເປັນພັກເປັນຫຍັງນະ ຢ້ານລູກລົ້ມແດ່ ແລ້ວກໍເລີຍພາລູກຍ່າງເອົາ ບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດຖີບເດ. ຈະເຫັນວ່າມີນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົາເຈົ້າຖີບລົດເລາະແຄມຄານນຳກໍມີໄດ໋. ເດັກນ້ອຍ ກໍ
ຢຸດ ເບິ່ງຫຍັງ
ເຫັນຫຍັງກໍ
ອ່ າ ຄັກເນາະ
ຈອດເບິ່ ງ ຖາມໂນ່ນ ນີ້ນັ້ນ ຕາມພາສາ ເດັກນ້ອຍແຫຼະ.
ເຕັມ ເຫັນບໍ່ Fully booked sorry
ເຫັນ ຫ້ອງພັກຢູ່ນີ້ກໍເຫັນມັນເປັນຕາແພງ ແຮງ
ບໍ່ ໄດ້
ເທື່ອໜ້າຊິໄດ້ມາຖາມພັກ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າ
ເພາະວ່າເຮົາ ບໍ່ໄດ້ຈອງຢູ່ນີ້ ມັນ ເຕັມ
ມັນ ມີແວ່ນແກ້ວທີ່ວ່າ ເຄິ່ງກັບຕຽງ ແລ້ ວອອກມາແລ້ວ ເຮົາເບິ່ງວິວນ້ຳຂອງ ໄດ້.
ອ່ າຄັກ ຢູ່ນີ້ນະ ມາເທື່ອ ໜ້າເນາະ
ຊັ້ນເທິງກໍມີອ່າງແຊ່ ອາບນ້ຳ ກາງຄືນແຊ່ອາບນ້ຳຊົມວິວກໍຄືຊິຄັກໄປອີກແບບ.
ໄປ
ເຮົາກໍຍ່າງຕໍ່ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຫັ້ນມີເປົ້າໝາຍວ່າຊິພາລູກຍ່າງໄປຫາຮ້ານຄາເຟຕົວໜຶ່ງທີ່ມັນມີລົດຈັກ ລົດ
ບໍ່ໄດ້ ຖາມ ບໍ່ໄດ້ ຖາມບ່ອນ ເຮົາພັກເນາະວ່າ ມີບໍ່
ອີ ເຕົ່າອີ່ຫຍັງ ຫຼາຍໆ ນະ ເປັນ ຄາເຟທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຂາຍເບີເກີ
ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ຖາມ ເຂົາເຈົ້າ
ແຊບ ໄດ໋ເຫັນ ຄົນຣີວິວ ຫຼາຍຫຼາຍ.
รถถีบต้องอยู่หั่นแหละเขาเจ้าขี่มาบักบักได้หลายคน
ບໍ່ ບ່ອນ ເຮົາພັກ ຫັ້ນນະຕ້ອງມີ ແຫຼະເຮົາບໍ່ໄດ້ ຖາມ
ເຮົາກໍຈະ ຍ່າງໄປ ເພາະວ່າ ຕາມຣີວິວແມ່ນຮ້ານຈະຢູ່ ເສັ້ນ ແຄມຂອງນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຕອນຍ່າງນະບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າມັນຢູ່ເບື້ອງເທິງຫຼືເບື້ອງລຸ່ມ
ລົດຖີບແຫຼະ ເນາະ ອືມ
ກໍເລີຍລົມກັນແລ້ວຕັດສິນໃຈຍ່າງໄປເບື້ອງເທິງກ່ອນ ເພາະວ່າຫຍັງ ແລ້ວຈຶ່ງຊິຍ່າງມາເບື້ອງລຸ່ມຊັ້ນດອກ ຄັນບໍ່ເຫັນຫັ້ນນະ.
ຈັກແມ່ນອີ່ຫຍັງດື້ ແທ້ດື້ວ່າເດັກ ນ້ອຍນີ້
ເຮົາກໍ ຍ່າງໄປ ເລື້ອຍໆ ກໍບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິເຫັນຢູ່ເທິງໃດ ກໍຍ່າງເຫັນນັ້ນນີ້ ເຫັນວິວງາມໆ ເຫັນບ່ອນ ໃດງາມ ກໍແວະຖ່າຍຮູບ ລູກກໍຫຼິ້ນຕາມພາສາເດັກນ້ອຍ <laughs> ປີນຮົ້ວປີນຫຍັງໄປຊັ້ນລະ.
ບໍ່ເວົ້າ ແນວນັ້ນ
ຍ່າງໄປເລື້ອຍໆ ລູກກໍປານໃດຊິຮອດ ປານໃດຊິຮອດ ຈົ່ມຢູ່ ຢາກ
ต้องมีแต่ว่า
ຢາກຮອດຮ້ານໄວໆຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຕອນເຮົາອອກມາຫັ້ນນະ ເຮົາໄປແວະຄາເຟຢູ່ໜອງຄາຍເນາະ ແລ້ວກໍແວະຊື້ຂອງຢູ່ເຊເວັ່ນກິນກັນ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າສວຍເປັນຈິງເປັນຈັງຫັ້ນນະ ມາຮອດໂມງນີ້ກໍພໍດີຫິວ ເຂົ້າ.
ວິວ
ແຕ່ວ່າສະອອນເດີ້ ຖ່າຍວິດີໂອໄປກໍຍັງຊົມວິວໄປກໍງາມແຮງ ເພາະວ່າເບື້ອງໜຶ່ງຫັ້ນນະມັນເປັນເຮືອນໄມ້ເກົ່າເນາະ ຂອງສະໄໝແຕ່ກີ້ຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວມັນງາມເປັນເອກະລັກຂອງເພິ່ນຫັ້ນນະ
ເຮືອນ ຫຼວງ
ແບບ ຊົມແບບບໍ່ມີເບື່ອ ເລີຍໃດ໋.
ເຮືອນຫຼວງ ພະບາງ
ຍ່າງໄປຍ່າງມາກໍເຫັນເຮືອນຫຼວງພະບາງ <laughs> ຢູ່ຊຽງຄານແຕ່ມີເຮືອນຫຼວງພະບາງເດີ້.
อยู่นี่ อันน่ะ คนส่วนหลายนะเว้าคล้ายๆคือบ้านเราเลยแหละ คือชนะคาม คือหลวงพระบาง บางคนเพิ่นก็เว้าแบบเสียงออกบ้านเราเลย ยังคิดว่าแม่นคนลาวเดะ เด้ ชมบ้านเรือนเพิ่นแหม เป็นตารักเป็นตาแพงเดะ เป็นเอกลักษณ์ ส่วนหลายจะเฮ็ดเป็นคาเฟหมด อันน่ะ
จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน
อันเรือนอยู่ถนนคนเดินนี่นะ เด้ เราย่างไปย่างมาเราก็เห็นจุดชมวิวยอดฮิตที่ว่านักท่องเที่ยวหรือว่านักรีวิวต่างๆเพิ่นลงเนาะ ตอน ตอน อ่า ค้ายแลงตอนก่อนตะเว็นตกดินหั้นนะ คนจะมาจุ้มกันอยู่นี่แหละ เพราะว่ามาเบิ่งตะเว็นตกดินอยู่นี่งามเดะ
ไอ้จอย
เด้ เดี๋ยวถ้ากินอิ่มแล้วเราก็จะกลับมาเลาะลิ้นอยู่แถวนี้แหละ ถ้าเบิ่งตะเว็นตกดิน ตกดินอยู่น้ำของเชียงคาน ตอนบ่ายแก่ๆบ่ายสามโมงครึ่งหรือสี่โมงหยังแหละตอนนี้นะ เห็นอันแสงแดดอ่อนๆแต่ก็บ่ได้ร้อนใด อุณหภูมิตอนเช้ากับตอนแลงนะจะเย็นอยู่เชียงคานนะ ตอนเช้าก็ถือว่าหนาวเลยแหละ ตอนสวยก็อยากร้อนหน่อยหนึ่ง ตอนแลงก็เริ่มเย็นลงเย็นลง พอดีอยู่นะ แต่ว่าอากาศพอดีมาช่วงนี้อยาก คันไผมีแผนอยากไปเล่นเชียงคานนะ แนะนำให้ไปช่วงยามหนาวเด้อ เดือนสิบเอ็ดหาเดือนหนึ่งนี่อากาศกำลังดีกำลังงามเลย
คนน้อยหน้าบูด บ่ได้ขี่รถถีบหน้าบูด
เพราะว่า เป็นหยังจึงว่าจั่งซั้น เชียงคานมันมีเอกลักษณ์ตัวหนึ่งก็คือภูทอก ทะเลหมอกภูทอกเนาะ คันเราบ่มายามหนาวนี่ ทะเลหมอกก็จะบ่ค่อยออกมาให้เราได้เห็นได้ชมหั้นนะ
จุดชมวิว จุดเบิ่งพระอาทิตย์ตกเว็น แคมป์ของเชียงคาน ตอนแลงเราสิมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินอยู่นี่ล่ะ ตอนนี้ยังแดดร้อนอยู่ สี่โมงปลายแล้วได้ล่ะ มีแต่เรือนไม้เก่าๆ ไปไป
คันเห็นน่ะขี่
ตามหา ตามหาจนเจอเบอร์เกอร์เชียงคาน
ในที่สุดเราก็เจอแล้ว และคลิปนี้เราก็จะจบไว้เท่านี้ก่อน
ร้านเบอร์เกอร์ที่ตามหาก็เจอแล้ว
ขอให้ทุกคนติดตามคลิปต่อไป
ดຽວ สิพา ลูกๆเข้ากิน
เราจะมา
เบอร์เกอร์อยู่คาเฟ่
สบายดีเชียงคาน
อ่า เชียงคานก่อน เพราะว่าตามหาจนเจอแล้ว
ได้ได้บ่ บ่ บ่ได้ของเพิ่นดอก เพิ่นเสิร์ฟซื่อๆ เพิ่นเสิร์ฟซื่อๆปลาคงตัวใหญ่
แซ่บบ่ ฐานของเบอร์เกอร์เก๋ดี วิกเตอร์ว่าขอเมืองหันเลยได้บ่
ຫຼັງຈາກກິນເບີເກີ ແລ້ວ ແລ້ວ ເຮົາອອກມາກໍຈະເປັນຍາມຄ້ອຍຄ່ຳຍາມແລງ ມາເບິ່ງວິວຕາເວັນກ່ອນຈະລັບຂອບຟ້າ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າມາເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນ ຄືແສງງາມແຮງ
ยิงตลอดเลยรูปนี่
แม่จะมีคนหลาย
ວິວ ງາມແຮງ
อือฮึ
ไปยิง
ລະວັງ ເດີ້ ອັນ ບ່ອນຈຸດຊົມວິວນະ
ระวังถึกเจ้าเด้ แล้วเจ็บเด้
ມັນມີ ສອງ ພັກເນາະ ພັກໜຶ່ງ ໜ້າຈະແມ່ນຕົວ ເກົ່າ
ได้ไปนั่งอยู่ภาคเทิงเพิ่นก็ได้นะลูก พุ่น เออถ่ายรูปอันหนึงก่อนไป
ແຕ່ຮາວ ມັນຈະ ອ່ານາ ໃກ້ໆຈະເພແລ້ວຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍເອົາເຊືອກຟາງກັ້ນໄວ້ດອກ ຄັນຜູ້ໃດຈັບແຮງອາດຈະ ລົ້ມ ລົງໄປໄດ້
โอ้ตอนนี้ก็งามเลยไง
ດີແທ້ຂຶ້ນໄປ ຢູ່ ພັກເທິງນັ້ນຈະ ດີກວ່າ
วินเนอร์วินเนอร์ มาจับอันหนึง
ເພື່ອຄວາມປອດໄພ ເຫັນບໍ່ເຊືອກຟາງລັດໄວ້ຫັ້ນນະ ແລ້ວລະບຽງມັນກໍເປັນ ເນີງໆໄປ ຄືຊິລົ້ມ ຄືຊິຫັກເລີຍນະ ໄປຫຼົງຈັບ ເກືອບ ເກືອບໄປແລ້ວເດ້ຫັ້ນ ໄດ້ເອີ່ຍໄປຕື່ນງຶບບາດໜຶ່ງ <laughs> ກໍເລີຍກັບຄືນມາ
วิน มันสิหักเลยนี่เห็นบ่
ອືມ ມັນຊຳລຸດ ພາສາໄທເພິ່ນວ່າມັນຊຳລຸດ ພາສາລາວກໍວ່າມັນເປ່ເພຫັ້ນແຫຼະ ຕ້ອງໄດ້ສ້ອມແປງຄືນຫັ້ນນະ ເຮົາກໍເລີຍພາກັນຂຶ້ນມາຕົວເທິງ ເດ ຕົວ ເທິງມັນ ຈະງາມ ເລີຍເດ
วิดีโอก็ไลฟ์นี้ถ่ายรูป
ແຂງແຮງ ມັນເປັນເຫຼັກ ໜ້າຈະເຮັດໃໝ່ເປັນສອງຊັ້ນ
งามหลายเนาะ
ອ້າ ແສງສີທອງງາມແຮງເດີ້ ວິວ ຊ່ວງຕາເວັນກ່ອນຈະຕົກດິນນະ
ຮະ
ຄົນຫຼາຍຫຼາຍໄດ໋ນີ້ ກ່ອນຊິໄດ້ເຂົ້າມາຖ່າຍຮູບຢູ່ນີ້ກໍດົນເຕີບ ເອົາລະ ໃຫ້ແຕ່ລະຄົນເບິ່ງເນາະວ່າຄວາມງາມ ເບິ່ງບັນຍາກາດສົດໆ ກ່ອນຕາເວັນຈະຕົກດິນ ເພາະມີນັກທ່ອງທ່ຽວມາຫຼາຍແຮງ
เออเนาะมันเห็นสีเขียวแต่มันสีฟ้า
ເຫັນແສງດີໆ ວິວງາມໆຈັ່ງຊີ້ກໍອົດບໍ່ໄດ້ທີ່ຈະຖ່າຍຮູບຖ່າຍວິດີໂອຕົວເອງເກັບໄວ້ ເພາະວ່າເປັນ ຄົນ ມັກເບິ່ງ ຕາເວັນ ຕົກດິນແຮງ ບໍ່ ບໍ່ສະເພາະແຕ່ຕາເວັນຕົກດິນເດ້ ຕາເວັນຂຶ້ນກໍມັກ ເຮົາມາເກັບກ່ຽວເອົາຕອນຕາເວັນຕົກດິນ ບັນທຶກພາບໄວ້ແລ້ວ ເກັບຄວາມຊົງຈຳໄວ້ລະ ມື້ອື່ນເຮົາຈະຕື່ນແຕ່ເຊົ້າໆ ເພື່ອໄປເບິ່ງຕາເວັນຂຶ້ນຢູ່ພູທອກ
ຕາເວັນ ຕົກດິນ ແລ້ ວ ອ້າວ ເກືອບຊິເບິດ ລະ ຊິເບິດລະ ຊິຕົກລະ
ເອົາລະ ສຳລັບຄລິບ ນີ້ເຮົາຈະຣີວິວຮອດ ເທົ່ານີ້ ກ່ອນເນາະ
ເຄິ່ງໜຶ່ງ ແລ້ວໄປ ແລ້ວ ໄປນອນ ແລ້ວ
ຖ້າຜູ້ ໃດຢາກເຫັນບັນຍາກາດ ສົດໆໃນ ຖະໜົນຄົນ ເດີນ
ນີ້ ລາວກຳລັງຊິ ໄປນອນແລ ້ວ
Chiengkhan ວ່າມີອີ່ຫຍັງກິນແດ່ ໃຫ້ຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປ ເດີ້.
ລາວກຳລັງຊິເຂົ້າ ນອນແລ້ວ
แม่คำ แม่ตอนค่ำก็
ໃກ້ຊິ good night ແລ້ວ
ได้บอก
ໃກ້ຊິ good night ແລ້ວ ປາໄວແທ້ໄວວ່າ ຝັນດີເດີ້
ຕາເວັນລັບຂອບຟ້າແລ້ວ ລົງໄວຂະໜາດເລີຍ ອື້ ລົງບັກໄວໆ ໄປແລ້ວ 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 ນ້ອງອາຍ ວິນຄືບໍ່ເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນແດ່ ພຸ້ນໄປເລີຍ ແລະອີກໜຶ່ງກິດຈະກຳຢູ່ແຄມຂອງ ໃນຊ່ວງເວລາພະອາທິດຕົກດິນທີ່ເຮົາເຫັນກໍຄືນັກດົນຕີໂຟກຊອງເນາະ ເພິ່ນຫຼິ້ນກີຕາຮ້ອງເພງໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວຟັງ ກໍເປັນອີກຈຸດໜຶ່ງທີ່ດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວໃຫ້ຢູ່ນັ່ງຫຼິ້ນດົນໆ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາຈະໂຈະເທົ່ານີ້ກ່ອນ ຂອບໃຈທີ່ຮັບຊົມແລະຕິດຕາມນັກຣີວິວຄົນໃໝ່ເດີ້.